คุณคิดว่าหุ่นจำลองบรรพบุรุษทำจากปูนหรือขี้ผึ้งงั้นเหรอ ในประวัติศาสตร์มืด บางองค์ถูกหุ้มด้วย ผิวหนังจริง เพื่อให้ท่านยังอยู่ปกป้องตระกูลตลอดกาล สมัยรัชกาลที่ 4 มีความเชื่อลับในหมู่ตระกูลขุนนางเก่า เมื่อผู้นำตระกูลที่ทรงอำนาจเสียชีวิต สัปเหร่ออาคมจะทำการลอกผิวหนังใบหน้าออกมาอย่างประณีตแล้วนำไปหุ้มลงบนหุ่นไม้แกะสลักที่เตรียมไว้เพื่อให้ดวงวิญญาณมีที่พำนักที่สมบูรณ์ที่สุดและยังคงมีอำนาจสั่งการลูกหลานได้แม้ไร้ลมหายใจ แต่ความจริงที่สยองกว่าคือผิวหนังนั้นไม่ได้ถูกลอกตอนตายสนิท ในบันทึกระบุว่าต้องลอกในขณะที่จมูกยังขยับเพื่อให้เซลล์ผิวหนังยังคงความสดและซึมซับไอวิญญาณได้ดีที่สุด นี่คือเหตุผลที่หุ่นบางตัวดูเหมือนจะจ้องคุณตามไปทุกที่ ทุกวันนี้หุ่นเหล่านี้ถูกเก็บไว้ในห้องลับของบ้านเก่าใจกลางกรุง ยิ่งเวลาผ่านไปผิวหนังจะยิ่งรัดแน่นจนหุ่นดูเหมือนผอมลง หากคุณไปบ้านใครแล้วเห็นหุ่นที่ดูเหมือนคน จนหน้าขนลุก หรือได้ยินเสียงคนไอเบาๆมาจากห้องที่ปิดตาย นั่นคือสัญญาณว่าท่านกำลังหิวกระหายพลังงานชีวิต คดีการประมูลของเก่าปี 2563 มีนักสะสมพบว่า หน้ากากที่เขาซื้อมาเริ่มมีเหงื่อซึม เมื่อแกะดูด้านหลังกลับพบเส้นเลือดที่ยังแดงสดและชีพจร ที่เต้นตุบๆ เพราะหุ่นไม่ได้ต้องการแค่ที่พัก แต่มันกำลังเพาะพันธุ์ผิวหนังใหม่ โดยใช้ไออุ่นจากเจ้าของบ้านคนใหม่ เป็นสารอาหาร ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกคันที่ใบหน้า หรือรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังแปะอยู่บนหน้าคุณยินดีด้วยผิวหนังจากประวัติศาสตร์เพิ่งจะเลือกร่างสวมรอย คนใหม่ได้แล้ว และมันกำลังจะลอกหน้าคุณออกไปในวินาทีที่คุณหลับลึกคืนนี้ ใบหน้าของคุณยังเป็นของคุณอยู่ไหม พิมพ์คำว่า คุ้มครอง และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดด่วน คืนนี้อย่าส่องกระจกในที่มืด ถ้าคุณไม่อยากเห็นหน้าตัวเอง เดินออกไป